ปิดบัญชีรักมาเฟียตอนที่ 20 ตอนที่ 21 ฮิวและอลันกลับมาจากส่งมณีจันทร์ที่เกาะพะงัน ทั้งสองก็รีบกลับมาเกาะเต่าทันที และต้องตกใจกับเสียงปืนที่ดังขึ้นแถวชายหาด ซึ่งห่างออกไปจากรีสอร์ทที่เจ้านายหนุ่มพักไม่มากนัก เสียงปืน หรือจะเกิดเรื่องกับบอส เรารีบไปดูกันเถอะฮิว ฉันใจคอไม่ดีเลย อลันบอกแล้วรีบวิ่งตรงไปยังชายหาดด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้านายหนุ่ม แต่ก็ต้องชะงักเท้าลงเพราะคำเตือนของฮิว เอาปืนไปเผื่อบอสด้วย เผื่อบอสไม่ได้เอาไป ฮิวเอ่ยขึ้น แล้วรีบวิ่งไปยังห้องพัก หยิบปืนของตนเองและปืนสำรองอีกกระบอกของเจ้านายหนุ่มติดมือไปด้วย แล้วรีบวิ่งออกมาจากห้องตรงไปยังชายหาดอย่างรวดเร็ว พนักงานและลูกค้าภายในรีสอร์ทก็วิ่งหนีกันโอลหม่าน ตั้งแต่พวกเขาได้ยินเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ฮิวมองความวุ่นวายตรงหน้าแล้วหนักใจ เพราะเขาไม่รู้ว่าลูกค้าที่พักอยู่ที่นี่ ยังมีคนของเดลโก้ด้วยไหม ถ้ามีเขากับอลันคงลำบากเป็นสองเท่า เพราะคนที่กำลังปะทะกับเจ้านายหนุ่มอยู่ เขาก็รู้ว่าเป็นคนของใคร ชายหนุ่มวิ่งมาหยุดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ กวาดสายตามองไปยังจุดที่มีเสียงปืนดังขึ้นก่อนหน้านี้อย่างระมัดระวัง และเขาก็ได้เห็นหน้าชายที่บุกมายิงเจ้านายหนุ่ม นั่นมันไอ้วิกเตอร์ไม่ใช่เหรออลัน ฮิวถาม ใช่ อลันมองผู้ชายที่เขารู้จักเป็นอย่างดียังเดือดดาล ทำไมเขาจะจำลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าสาขาที่อังกฤษไม่ได้ เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยทำงานร่วมกับมันมา ก่อนที่เขาจะถูกส่งมาทำงานกับบุตรชายคนรองของหัวหน้าใหญ่ นึกไม่ถึงเลยว่าอดีตเจ้านายของเขาก็หวังตำแหน่งหัวหน้าแก๊งด้วย แล้วไอ้วิกเตอร์มันมายิงบอสทำไม หรือว่าคนที่คอยส่งมือปืนมาลอบฆ่าคุณโรเบิร์ตกับบอสก็คือ คำตอบก็อยู่ตรงหน้าแกแล้วไม่ใช่หรือไงฮิว นี่แกอย่าบอกนะ คนที่ส่งมือปืนมาลอบฆ่าคุณโรเบิร์ตก็คือ อดีตเจ้านายของฉันเอง อลันตบบ่าขณะกัดฟันกรอด เขาไม่คิดว่าอดีตเจ้านายคนนี้จะกล้าลงมือฆ่าบุตรชายทั้งสองของหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าสาขาใหญ่ของแก๊งลูเซียโนที่อังกฤษ โดโนแวน แฮนลี่ ท่านมีสิทธิ์ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งเช่นเดียวกับคุณโรเบิร์ตแล้วก็บอส ฉันก็ลืมไปว่าท่านโดโนแวนเป็นญาติห่างๆของท่านอเล็กซานเดอร์ ถึงเป็นญาติกันก็ใช่ว่าจะสามารถขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งได้ เพราะคนที่จะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งต้องเป็นบุตรชายของหัวหน้าแก๊งเท่านั้น นอกจากหัวหน้าแก๊งไม่มีทายาท ก็จะเลือกญาติขึ้นมาแทน ฉันเข้าใจแล้ว ถ้ากำจัดคุณโรเบิร์ตกับบอสของพวกเราได้ ตำแหน่งหัวหน้าแก๊งก็จะตกเป็นของท่านโดโนแวนทันที ก็อาจจะ เพราะไม่ได้มีแต่ท่านโดโนแวนคนเดียวที่เป็นญาติของหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าสาขาใหญ่อีกนับสิบแห่งทั่วโลก เป็นญาติสนิทของท่านอเล็กซานเดอร์ ถ้าคุณโรเบิร์ตและเจ้านายของเขาตาย คนที่จะขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งคนต่อไป ก็คือบุตรชายของท่านสเปนเซอร์ น้องชายของหัวหน้าใหญ่ ซึ่งตอนนี้ดูแลธุรกิจอยู่ที่ฮ่องกง นี่ถ้าคุณฮาวเวิร์ดรู้ว่าพี่ชายทั้งสองถูกปองร้าย เขาเชื่อว่าชายหนุ่มจงรีบขึ้นเครื่องบุกมาช่วยพี่ชายทั้งสองทันที ความสัมพันธ์ของทั้งสามแนบแน่นยิ่งกว่าญาติพี่น้องรุ่นก่อนๆของตระกูลเฮนรี่เสียอีก อย่าให้มันรอดไปได้ ใครขวางก็ฆ่าทิ้งได้เลย เสียงตะโกนของวิกเตอร์ทำให้บทสนทนาระหว่างฮิวกับอลันชะงักลง ทั้งสองหนุ่มหันไปมองที่มาของเสียงด้วยแววตาแข็งกร้าว ก่อนที่เสียงปืนนัดที่สามจะดังขึ้น พร้อมกับร่างของลูกน้องของวิกเตอร์ตกลงจากโขดหิน ปัง มันยิงมาจากตรงไหนวะ ไม่ทราบครับ สิ้นเสียงร้องตะโกนของลูกน้องวิกเตอร์ดังขึ้น ก่อนที่พวกมันจะวิ่งไปซ่อนตามต้นไม้และซอกหิน พร้อมกับกวาดสายตามองที่มาของกระสุนปืนที่ดับชีวิตเพื่อนร่วมทีมอย่างระแวดระวัง ฉันเห็นบอสแล้ว เอ๊ะ นั่นมันแม่เสือดุของบอสนี่อลัน ฉันเห็นแล้ว อลันเอ่ยขึ้นแต่ไม่ได้สนใจจุดที่เจ้านายหลบซ่อนอยู่ และจากสภาพที่เห็นผู้เป็นนายก็ยังปลอดภัยอยู่ ดวงตาคู่คมกล้า กวาดตามองไปยังตำแหน่งที่ลูกน้องของวิกเตอร์ซ่อนตัวอยู่ ตอนนี้เขาควรใส่ใจไอ้คนที่มันลอบยิงเจ้านายหนุ่มมากกว่า เฮ้ย อะไร นั่นมันคุณแพมไม่ใช่เหรอ แล้วคุณโรเบิร์ตหายไปไหน หรือว่าคนที่นั่งพิงอยู่ที่โขดหินจะเป็นคุณโรเบิร์ต ไหนวะ นั่นไง ฮิวบอกออกมาอย่างร้อนรน พร้อมกับชี้ไปยังตำแหน่งที่สาวไทยหน้าหวานนั่งอยู่ ข้างกายของเธอมีร่างของใครบางคนโผล่ออกมา ถึงจะไม่เห็นหน้า เขาก็พอเดาได้ว่าคนที่นั่งพิงอยู่ที่โขดหินเป็นใคร อลันหันกลับไปมองตรงจุดที่เจ้านายหนุ่มซ่อนตัวอยู่ พร้อมกับหันไปมองตรงจุดที่มีสาวไทยหน้าหวานของคุณโรเบิร์ตนั่งอยู่ คุณโรเบิร์ตถูกยิงใช่ไหมอลัน ฮิวถามด้วยท่าทางร้อนรนสุดขีด โทรไปบอกให้เดมอน มาเชล เอาฮอมารับด่วน แล้วอย่าลืมเอาหมอมาด้วย ท่าทางคุณโรเบิร์ตจะอาการสาหัส อลันสั่งแล้วลุกออกจากที่ซ่อน ลัดเลาะไปตามซอกหินน้อยใหญ่ เพื่อไปให้ถึงตำแหน่งที่เจ้านายหนุ่มซ่อนตัวอยู่ ฮิวรีบกดเบอร์โทรศัพท์ไปบอกให้เดมอนนำเครื่องเฮลิคอปเตอร์มารับโดยด่วน และไม่ลืมที่จะสั่งให้นำหมอฝีมือดีมาด้วย แล้วตัดสายทันที พร้อมกับลุกเดินตามอลัน เดินลัดเลาะไปตามซอกหิน เพื่อไปหาเจ้านายหนุ่มอย่างเงียบกริบ เพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัว หลังจากไมเคิลดับลมหายใจของลูกน้องวิกเตอร์ได้หนึ่งคน โชคดีที่มันหลบลงมาไม่ไกลจากจุดที่เขาซ่อนตัวอยู่ ชายหนุ่มเดินเลาะไปตามโขดหินเพื่อไปเก็บปืนกลับมาให้แม่เสือดุของเขาไว้ป้องกันตัว บงกชมองปืนสั้นที่คนตรงหน้ายื่นให้ ในตาคู่สวยสบตามองลึกลงไปในดวงตาคู่สีฟ้าเข้ม เพื่อความมั่นใจว่าสิ่งที่เธอคิดถูกต้อง คุณยิงปืนเป็นใช่ไหม เป็นสิ บงกชตอบโดยไม่ต้องคิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอจับปืนเสียหน่อย ขนาดยกพวกตีกัน ถูกจับนอนห้องขัง เธอก็เจอมาแล้ว เรื่องปืนยิ่งไม่ต้องพูดถึง ถ้าผู้ใหญ่ดำกระยายของเธอไม่สั่งห้าม เธอคงพกมันไปไหนมาไหนด้วยแล้ว เพราะตัวเธอเองก็มีศัตรูอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แน่ใจนะว่าคุณกล้ายิงพวกมันน่ะ ไมเคิลถามเพื่อความมั่นใจ เชื่อมือเธอนาขนาดยกพวกตีกันถูกตำรวจจับนอนห้องขังก็เคยมาแล้ว เรื่องปืนก็ เคยใช้ยิงคู่อริมาแล้วเหมือนกัน ประโยคหลังบงกชตอบในใจ แล้วรับปืนที่ไมเคิลส่งให้เธอ ก่อนจะตรวจดูว่าในลังเพลิงเหลือกระสุนกี่นัด กระสุนยังครบ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ยิงคุณกับพี่ชายของคุณ ไมเคิลมองท่าทางจับปืนและตรวจสอบสภาพปืนอย่างคล่องแคล่วของบงกช ความสงสัยก็ผุดขึ้นมาทันที เขายิ่งมั่นใจว่าแม่เสือดุนางนี้แหละเหมาะที่จะเป็นเมียของเขาและลูกสะใภ้ของท่านอเล็กซานเดอร์ แล้วเสียงปืนกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของคนถูกยิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับที่ฮิวและอาลันวิ่งเข้ามาสมทบ ไมเคิลหันมองสองลูกน้องคนสนิทแวบหนึ่ง แล้วหันกลับไปเล็งยิงศัตรู ฮิวเลิกคิ้วมองแม่เสือดุของเจ้านายหนุ่มอย่างตกใจ เมื่อเห็นในมือของเธอมีปืนอยู่ด้วย ข้างกายก็มีคุณโรเบิร์ตนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของอีกหนึ่งสาว สภาพคงสาหัสไม่น้อย เพราะเขาเห็นมือบางพยายามกดปิดแผลที่ถูกยิง ตกลงพวกคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย บงกชถามหลังจากที่ยิงใส่ศัตรูของไมเคิล ตกลงว่าเธอกับรุ่นพี่สาวเข้ามาพัวพันกับคนไม่ดีอยู่หรือไงกัน คนดีที่ไหนจะมีศัตรูเยอะแบบนี้ ท่าทางแต่ละคนดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เอาตัวรอดจากที่นี่เมื่อไหร่แล้วผมจะบอกคุณทั้งหมด ฉันนี่มันดวงซวยจริงๆที่ได้มารู้จักคุณ บ้าเอ้ย จะยิงมาทำไมนักหนาวะ คุณจะบ่นทำไมก็เห็นเห็นอยู่ว่าพวกมันคิดจะฆ่าผมกับพี่ชาย ไมเคิลเริ่มโวยวายขึ้นบ้าง เมื่อเห็นแม่เสือดุของเขากำลังบ่นพึมพำอยู่คนเดียว ก็เห็นอยู่ว่าพวกมันต้องการฆ่าเขากับพี่ชาย และดูเหมือนว่าพวกมันเตรียมพร้อมมาอย่างดี เพื่อจะฆ่าให้ตายในครั้งนี้ด้วย แล้วทำไมตำรวจถึงยังไม่โผล่มาสักที หรือจะต้องยิงให้ตายกันให้หมดเสียก่อนถึงจะโผล่มา ไม่เอานาบุตรเลิกบ่นได้แล้ว ที่นี่อยู่ห่างจากสถานีตำรวจมากเลยนะ แล้วเมื่อไหร่คนของคุณจะมาช่วย ถ้าขืนช้าโรเบิร์ตอาจตายก็ได้ กำลังมาแล้วครับ อีกไม่นานก็คงมาถึง ผมบอกให้เดมอนพาหมอมาด้วย จะได้ช่วยคุณโรเบิร์ตได้ทัน ฮิวอธิบายขณะมองคุณโรเบิร์ตอย่างกังวล ยิ่งเห็นสีหน้าซีดเผือดของผู้หญิงที่นั่งกอดร่างไม่ได้สติของคุณโรเบิร์ตอยู่ เขาก็ยิ่งหวั่นใจ เพราะอาการดูสาหัสทีเดียว จะยิงมาทำไมนักหนาวะ บงกชสบถออกมาอย่างหัวเสีย เมื่อเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ที่สำคัญปืนที่เธอถืออยู่ก็ยิงไปจนหมดกระสุนแล้ว ศัตรูก็เยอะเกินไป นี่คงจะยิงถล่มพวกเธอให้ตายให้หมดกันเลยทีเดียว ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือรอดกลับไปได้สักคน เสียงตะโกนสั่งให้ฆ่าดังขึ้นอีกครั้ง ไมเคิลถึงกับเลือดขึ้นหน้า แววตาแข็งกร้าวขึ้นมาอย่างฉับพลัน นึกไม่ถึงเลยว่าท่านโดโนแวนจะอำมหิตถึงเพียงนี้ ถ้ากล้าลงมือกันถึงขนาดนี้ก็คงไม่จำเป็นต้องนับญาติกันอีกแล้ว พวกมันคิดจะฆ่าปิดปากฉันกับพี่แพมด้วยใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นแหละครับ อลันตอบ พี่แพมคะ บุตรว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีแน่ๆเลยค่ะ บงกชขยับเข้ามากระซิบถามม่านฟ้า ในตาคู่สวยเลมองสามหนุ่ม ที่กำลังต่อสู้กับศัตรูอย่างดุเดือดนิ่ง เธอไม่ได้คิดไปเอง สภาพที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้า เป็นข้อยืนยันเป็นคำตอบของเธอได้ดีที่สุด ไม่หรอกบุตร คุณโรเบิร์ตกับคุณไมเคิลเป็นแค่นักธุรกิจ พี่ว่าพวกเขาคงขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจกับฝ่ายโน้นมากกว่า แค่ขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจถึงกับส่งคนมาฆ่ากันเลยหรือคะ บ้านเรายังมีเลย แล้วทำไมบุตรคิดว่าบ้านพวกเขาจะไม่มีล่ะ เพราะมันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเช่นกัน ขณะที่ม่านฟ้ากับบงกชกำลังสนทนากันอยู่ เครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งก็บินวนอยู่เหนือรีสอร์ท ถอยก่อนพวกมันมีคนมาเพิ่ม เสียงร้องตะโกนให้ถอยจากอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่นานเสียงปืนก็เงียบไป จากนั้นไม่นานเครื่องเฮลิคอปเตอร์ก็ล่อนลงมาจอดอยู่ไม่ไกล จากจุดที่พวกเธอหลบซ่อนอยู่ แล้วก็มีผู้ชาย3คนวิ่งตรงมาหาพวกเธอ บอสล่ะครับคุณไมเคิล เดมอนถามหาเจ้านายหนุ่มอย่างร้อนรน นั่นไงโรเบิร์ตถูกยิง ไมเคิลตอบ ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง เดมอนเอ่ยขอโทษสาวไทย แล้วสั่งให้เพื่อนร่วมงานช่วยกันพยุงร่างอันไร้สติของเจ้านายหนุ่มไปขึ้นเครื่อง เพื่อพาไปรักษาตัวด่วนที่โรงพยาบาล ผมขอตัวก่อนนะครับคุณไมเคิล ฝากจัดการทางนี้ด้วยครับ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณผู้หญิง เดมอนหันมาบอกสาวไทยที่เจ้านายหนุ่มหลงรัก แล้วรีบวิ่งกลับไปขึ้นเครื่อง โดยปล่อยให้คุณไมเคิลเป็นคนจัดการเคลียร์ปัญหาที่เหลือ คุณโรเบิร์ตจะปลอดภัยใช่ไหมคุณไมเคิล ม่านฟ้าถามเพื่อความมั่นใจ ก่อนปลายตามองเฮลิคอปเตอร์ที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งถูกขับออกไปไกลเรื่อยๆ จนหายลับไปจากสายตาเธอ ครับ โรเบิร์ตปลอดภัยแน่นอน คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ที่ต้องเป็นห่วงก็คือพวกเราต่างหาก เพราะตอนนี้พวกตำรวจวิ่งมาโน่นแล้ว ไมเคิลบอกพร้อมกับมองไปยังตำรวจที่วิ่งกันลงมาที่ชายหาด นับจำนวนคนแล้วก็เกือบ10คนเห็นจะได้ เรื่องที่เกิดขึ้นในคราวนี้คงไม่จบง่ายๆอย่างที่เขาคิดเสียแล้ว ม่านฟ้าหันไปมองตำรวจที่ไมเคิลบอก เธอควรทำอะไรสักอย่างเพื่อตัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างเธอกับโรเบิร์ต เดี๋ยวฉันจัดการเองก็แล้วกัน แล้วพี่แพมจะจัดการยังไงล่ะคะ พวกตำรวจจะเชื่อในสิ่งที่พี่แพมจะพูดออกไปหรือเปล่า นั่นสิครับ เขาไม่เห็นทางออกเลยว่าสาวไทยหน้าหวานคนนี้จะจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ แล้วยังสวมมือปืนที่นอนตายกันเกลื่อนนั่นอีก ยังไม่นับเรื่องปืนที่พวกเธอถืออยู่ด้วย คุณชื่อฮิล ส่วนคุณชื่ออลันใช่ไหม ม่านฟ้าถามย้ำเพื่อความชัวร์ ก่อนที่เธอจะแสดงละครเอาตัวรอดต่อหน้าตำรวจ เธอควรกลับไปเป็นคนเดิมเสียที ถ้าเธอกลับไปเป็นม่านฟ้านาราวดี เรื่องคงจบด้วยดี ครับ ฮิวกับอลันพยักหน้าตอบ พวกคุณไม่ต้องพูดอะไรมาก ถ้าตำรวจถามก็บอกแค่ว่า พวกคุณเป็นบอดี้การ์ดของฉัน ส่วนคุณไมเคิลก็เป็นแฟนของบุตรไปก็แล้วกัน ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง ม่านฟ้าอธิบาย แต่คำพูดของเธอกลับทำให้ไมเคิลกับลูกน้องคนสนิทและบงกชทำหน้ายุ่งทีเดียว และเริ่มสงสัยว่าม่านฟ้าเป็นใครกันแน่ ยังไม่ทันที่บงกชจะได้ถามในสิ่งที่ตนสงสัย ตำรวจก็มาถึงเสียก่อน ตำรวจเกือบ10 นายวิ่งเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าสองสาวไทยกับสามหนุ่มชาวต่างชาติ ก่อนจะยกปืนขึ้นแล้วสั่งให้หนุ่มสาวทั้งห้าวางปืนในมือลง วางปืนลงแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ พวกเขาเป็นบอดี้การ์ดของฉันนะคะคุณตำรวจ ม่านฟ้าเปิดปากบอกตำรวจทันที ที่ถูกสั่งให้วางปืน จากนั้นเธอก็หันมาบอกไมเคิลและลูกน้องคนสนิทของเขาให้วางปืนลง คุณเป็นใคร ฉันม่านฟ้านาราวดี ม่านฟ้านาราวดี นายตำรวจคนหนึ่งพึมพำชื่อของม่านฟ้าออกมา ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนั้น ทายาทเพียงคนเดียวของบารมีนาราวดี ก็หายหน้าไปจากเมืองไทย แล้วทำไมหญิงสาวถึงมาโผล่อยู่ที่เกาะเต่าได้ จากที่เขารู้มา บุตรสาวเพียงคนเดียวของบารมี นาราวดี เดินทางไปอังกฤษหลังจากการเสียชีวิตของบิดามารดาได้ครึ่งปี นายรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยหรือ ครับ เธอเป็นลูกสาวของคุณบารมี นาราวดีไงครับผู้กอง ข่าวการเสียชีวิตของคุณบารมีกับภรรยาดังมากเลยนะครับเมื่อหลายปีก่อน ข่าวการเสียชีวิตของนักธุรกิจใหญ่วัย 60 กับภรรยา กลายเป็นข่าวใหญ่อยู่หลายอาทิตย์ เพราะการตายของสองนักธุรกิจใหญ่คู่นี้ไม่ธรรมดา นอกจากปมการขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจ ก็ยังมีปมเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง กว่าคดีจะคลี่คลายก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนถึงจะปิดคดีได้ ผู้กองหนุ่มเลิกคิ้วมุ่น แปลกใจกับคำตอบของลูกน้องเล็กน้อย ก่อนหันไปสนใจม่านฟ้านาราวดีอีกครั้งอย่างพิจารณา เพราะข่าวการเสียชีวิตของนักธุรกิจใหญ่คนนี้กลายเป็นข่าวใหญ่อยู่หลายเดือน ทำไมคุณถึงอยู่เมืองไทยล่ะครับ ญาติๆของคุณบอกว่าคุณอยู่เมืองนอกและจะไม่กลับมาเมืองไทยอีก ฉันกลับมาอยู่เมืองไทยได้3 ปีแล้ว ครับ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ทำไมถึง ผู้กองหนุ่มถามอย่างสงสัย มองทายาทเพียงคนเดียวของอดีตนักธุรกิจใหญ่ในอดีตอย่างพิจารณา การที่มีคนส่งมือปืนมาฆ่าเธอ คงได้กลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเป็นแน่ แล้วใครกันล่ะที่ต้องการให้เธอตาย คงมีใครบางคนต้องการกำจัดฉัน ม่านฟ้าตอบนายตำรวจหนุ่มเสียงเยียบเย็น ขณะปลายตามองไปยังศพที่นอนเกลื่อนอยู่ไม่ไกล จากจุดที่เธอยืนมากนัก ฉันก็ไม่รู้ว่าคนที่ต้องการกำจัดฉันเป็นใคร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันถูกลอบทำร้าย ด้วยเหตุนี้ฉันเลยต้องจ้างบริการมาคอยดูแล ครับ ผู้กองหนุ่มตอบสั้นก่อนที่จะถามอะไรออกไป ลูกน้องของเขาก็วิ่งเข้ามารายงาน เกี่ยวกับศพของชายชุดดำที่นอนตายอยู่ไม่ไกลจากที่เขายืนอยู่ ผู้กองครับ ผมตรวจผู้ตายทั้งหมดแล้ว นายตำรวจหนุ่มรายงาน ทุกศพที่นอนตายอยู่ล้วนได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี คำพูดของเหยื่อสาวคนนี้ล้วนเป็นความจริง เขามั่นใจว่าตอนนี้เธอกำลังถูกปองร้าย เหมือนกับบิดาที่ล่วงลับไปแล้วของเธออย่างแน่นอน เป็นยังไงบ้าง มีผู้เสียชีวิตกี่คน 6 คนครับ ทั้ง6คนล้วนได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าผู้ตายทั้ง6คนเป็นมือปืนฝีมือฉกาจ บางทีอาจถูกจ้างมาจากต่างประเทศ เพื่อลอบฆ่าคุณม่านฟ้าครับผู้กอง ผู้กองหนุ่มพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนหันมาสนใจหญิงสาว ที่กำลังตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้ เชิญไปโรงพักกับผมด้วยนะครับ คุณต้องแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผมจะได้รีบสืบหาตัวบงการลอบฆ่าคุณให้เร็วที่สุด ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ ไม่เป็นไรครับ ผู้กองหนุ่มตอบแล้วนำตัวม่านฟ้านาราวดี และบริการของเธอกลับไปสถานีตำรวจ เพื่อสอบปากคำอีกครั้ง พร้อมกับรับเรื่องของเธอเอาไว้ ก่อนจะให้นายตำรวจ4คนคุ้มกันเธอกลับไปยังที่พัก 4 เดือนผ่านไป หลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงถล่มกันที่เกาะเต่า ม่านฟ้าก็ตัดสินใจกลับกรุงเทพ พร้อมกับชวนบงกฎและมณีจันทร์ไปอยู่กับเธอ ในขณะที่ไมเคิลและลูกน้องคนสนิทของเขาต้องอยู่เมืองไทยเพื่อจัดการปัญหาที่เหลือ เกือบ3 เดือนที่พวกเขาต้องคอยเดินตามม่านฟ้าเข้าๆออกๆสถานีตำรวจ กว่าจะจัดการเคลียร์เรื่องที่เกาะเต่าได้ ม่านฟ้าก็ต้องใช้เงินไปไม่น้อยเหมือนกัน จนในที่สุดทางตำรวจก็ต้องยุติการสืบสวน เพราะไม่ว่าจะสืบหาตัวบงการยังไงก็ไม่พบ มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ทางตำรวจจะสืบหาตัวบงการในการลอบฆ่าม่านฟ้าไม่ได้ นั่นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับม่านฟ้าเลย ไมเคิลอาศัยอยู่ในคฤหาสน์นาราสิทธิ์อยู่หลายอาทิตย์ทำให้เขารู้สาเหตุที่ม่านฟ้าตัดสินใจออกไปอยู่ที่อื่น แต่ปัญหาของม่านฟ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา ในเมื่อเขาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่าจบ เขากับลูกน้องเลยเดินทางกลับอิตาลีเพื่อไปจัดการปัญหาภายในแก๊งต่อไป ณ คอนโดมิเนียมหรูในกลางเมืองนนท์ ตอนนี้นางแพมมันกลับมาแล้ว พวกเราจะทำยังไงต่อไป น้ำเสียงที่แสดงถึงความเกลียดชังหลานสาวเอ่ยขึ้น ม่านฟ้าหายออกไปจากชีวิตของเธอ3 ปีแล้ว เพราะอะไรถึงได้โผล่กลับมาตอนนี้ หรือม่านฟ้าคิดจะกลับมาทวงคฤหาสน์นาราสิทธิ์และสมบัติทั้งหมดคืนจากเธอ ฉันจะไม่ยอมยกคฤหาสน์นาราสิทธิ์แล้วก็สมบัติคืนไปให้มันหรอก คุณคิดมากไปหรือเปล่าดาว นพดลเตือนสติภรรยา ม่านฟ้ากลับมาแล้วมันยังไง ในเมื่อตอนนี้สมบัติและธุรกิจทั้งหมดของม่านฟ้าเป็นของเขากับดาวประดับเกือบทั้งหมด และอีกไม่นานธุรกิจในเครือนาราวดีกรุ๊ปก็จะตกเป็นของเขาทั้งหมด คุณยังไม่รู้จักนางแพมดีพอ เพราะเธอรู้จักนิสัยใจคอของหลานสาวคนนี้ดีที่สุด ม่านฟ้าไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ใครก็ตามที่ทำให้หล่อนเจ็บ คนเหล่านั้นจะไม่มีความสุขอีกเลย ตอนที่ม่านฟ้าหายตัวไป เธอรู้สึกโล่งใจอย่างที่สุด และภาวนามาตลอดว่าอย่าให้ม่านฟ้ากลับเข้ามาในชีวิตของเธออีก แต่ดูเหมือนว่าคำภาวนาของเธอจะไม่เป็นผล เพราะตอนนี้ม่านฟ้ากลับเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์นาราเสร็จอีกครั้ง อะไรหลายอย่างในตัวม่านฟ้าก็เปลี่ยนไปด้วย ผมคิดว่าผมรู้จักม่านฟ้าดี เขาไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเอาชนะม่านฟ้าไม่ได้ เพราะเขารู้จักนิสัยของเธอเป็นอย่างดี ถ้าม่านฟ้าฉลาด เธอคงจับได้นานแล้ว เรื่องที่เขาแอบมีความสัมพันธ์กับดาวประดับ เรื่องที่เขากับดาวประดับมีความสัมพันธ์คงไม่ถูกเปิดเผย หากม่านฟ้าไม่พูดถึงเรื่องงานแต่งงานออกมา ขอให้มันจริงอย่างที่คุณพูดก็แล้วกัน ดาวประดับพึมพำออกมาเบาๆ เธอไม่มั่นใจเลยสักนิดเรื่องที่สามีพูด ถ้าเป็นม่านฟ้าที่เธอรู้จักเมื่อหลายปีก่อน เธอเชื่อว่าสามีจัดการได้ แต่ม่านฟ้าในวันนี้ดูต่างจากวันวานมากเหลือเกิน มากซะจนเธอกลัว กลัวว่าทุกอย่างที่เธอทำมาจะพังเพราะม่านฟ้า เฮ้อ นพดลถอนหายใจ พลางส่ายหน้ากับท่าทางหวาดระแวงของภรรยา เขาไม่คิดว่าม่านฟ้าจะน่ากลัวตรงไหน ถ้าเรื่องมากจนพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็แค่กำจัดออกไปให้พ้นทางก็สิ้นเรื่อง ขนาดบิดามารดาของหล่อนเขาก็ยังกำจัดมาแล้ว ฆ่าอีกสักคนจะเป็นอะไรไป อิตาลี ไมเคิลเดินทางมาเยี่ยมพี่ชายทันทีที่เดินทางมาถึงอิตาลี บ้านพักตากอากาศหลังใหม่ที่พี่ชายซื้อเอาไว้เมื่อ2 ปีก่อน ไมเคิลเดินลงมาจากเครื่องบินส่วนตัว ในตาคู่สีฟ้าเข้ม มองทิวทัศน์เหนือเมืองเนเปิล ความงามอันตรการตาที่ไม่ว่าจะมองกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ สวัสดีครับคุณไมเคิล เดมอนเดินเข้ามาทักทายน้องชายของเจ้านายหนุ่ม นับตั้งแต่เขารับร่างอันไร้สติของเจ้านายขึ้นเครื่อง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอน้องชายของเจ้านายหนุ่มในรอบ4 เดือน ไมเคิลละสายตาจากภาพความงามตรงหน้า หันกลับมามองลูกน้องคนสนิทของพี่ชาย ก่อนตัดสินใจถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของพี่ชาย พี่ชายฉันเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วครับ เพียงแต่ สภาพร่างกายของเจ้านายหนุ่มหายเป็นปกติดีทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่เหมือนเดิม นั่นคือความทรงจำในช่วงที่อยู่เมืองไทยหายไป เจ้านายของเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรถึงถูกยิง และลืมแม้กระทั่งสาวไทยหน้าหวานผู้นั้น บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เดมอนเกิดอะไรขึ้นกับโรเบิร์ต คุณไมเคิลไปดูเองดีกว่าครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แล้วเรื่องที่เมืองไทยเรียบร้อยดีใช่ไหมครับคุณ เรียบร้อยดี ที่จริงฉันไม่ได้ทำอะไรเลยต่างหาก ว่าที่พี่สะใภ้ของฉันเป็นคนจัดการเองทั้งหมด หมายความว่ายังไงครับคุณไมเคิล ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไมเคิลเอ่ยออกมา เขาไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถูกว่าที่พี่สะใภ้คนที่3ของเขาจัดการทั้งหมด เธอใช้เวลาแค่เดือนเดียว ก็สามารถทำให้ตำรวจปิดคดีได้แล้ว ต้องยกความดีในครั้งนี้ให้กับทนายความของเธอ แต่ที่เขากับลูกน้องต้องอยู่เมืองไทยต่อ เพราะทางตำรวจยังเป็นห่วง กลัวว่าเธอจะถูกลอบฆ่าอีกครั้ง ทั้งเขาและลูกน้องเลยยอมเป็นบอดี้การ์ดให้เธอต่ออีก3 เดือน ผมไม่อยากจะเชื่อเลย เดมอนหน้ายุ่งเล็กน้อยกับคำตอบของน้องชายเจ้านายหนุ่ม เขาไม่เข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมาเลย และยิ่งไม่อยากเชื่อเรื่องที่แม่สาวไทยหน้าหวานผู้นั้น เป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มือปืนที่ท่านโดโนแวนส่งไปฆ่าเจ้านายหนุ่ม ถูกยิงตายนับ10 คน แต่กลับถูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง จัดการเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับเขา เชื่อเถอะเดมอน ผู้หญิงคนนั้นจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริงๆ ผู้หญิงที่บอสไปอยู่ด้วยเป็นใครครับ คุณไมเคิล ม่านฟ้านาราวดี ประธานใหญ่แห่งนาราวดีกรุ๊ป นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ม่านฟ้านาราวดี เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขารู้สึกทึ่งและชื่นชมในเวลาต่อมา มาตอนนี้เขาเลยไม่แปลกใจนักที่เธอสามารถต่อกรกับพี่ชายของเขาได้ เธออายุยังไม่ถึง30ด้วยซ้ำนะครับคุณไมเคิล พ่อแม่ของม่านฟ้าเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ม่านฟ้าเลยขึ้นเป็นประธานใหญ่ของนาราวดีกรุ๊ปแทนพ่อ แล้วทำไมเธอถึงไปเป็นแม่ครัวอยู่ที่เกาะพะงันล่ะครับ ไม่รู้ ถ้านายอยากรู้ก็ไปถามม่านฟ้าสิเดมอน ไมเคิลตอบ แล้วเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องนั่งเล่น ซึ่งพี่ชายของเขากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ ก่อนตัดสินใจเดินเข้าไปนั่งลงบนเก้าอี้โซฟาที่ว่างอยู่ แล้วถามถึงอาการบาดเจ็บ เป็นไงบ้างโรเบิร์ต แล้วที่นายเห็น ฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าไมเคิล ฉันลืมถามนายไป ทำไมฉันถึงถูกยิง โรเบิร์ตถามถึงสาเหตุที่เขาถูกยิง จนต้องนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบ3 เดือน แต่ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้เลยสักคน เพราะแม้แต่ลูกน้องคนสนิทก็ไม่สามารถให้คำตอบที่เขาต้องการได้ นี่นายจำอะไรไม่ได้เลยหรือไง หมายความว่าไงไมเคิล ไม่มีอะไร เขาเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร เดมอนถึงบอกว่าอาการของพี่ชายเขาแปลกไป โรเบิร์ตสูญเสียความทรงจำ และไม่รู้ด้วยว่าตนเองถูกลอบฆ่าในช่วงที่อยู่เมืองไทย ว่าแต่นายเถอะหายไปไหนมา ฉันก็ไปพักผ่อนบ้างสิ ตอนนี้นายพร้อมที่จะจัดการเรื่องภายในแก๊งหรือยังโรเบิร์ต จัดการเรื่องอะไร โรเบิร์ตเอ่ยถาม แปลกใจกับสีหน้าไม่สบอารมณ์ของน้องชาย เกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เขานอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ก็เรื่องที่นายถูกลอบยิงนั่นแหละ ฉันสืบมาแล้ว คนที่ส่งมือปืนไปฆ่านายคือโดโนแวน หัวหน้าสาขาใหญ่ที่อังกฤษ ไมเคิลบอกเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง4 เดือนที่ผ่านมาให้พี่ชายฟังทั้งหมด ยกเว้นเรื่องของสาวไทยหน้าหวาน นามม่านฟ้านาราวดี จบตอนที่ 20 ตอนที่ 21